เย็นสบาย สวัสดีค่ะ สวัสดี FC คลิปนี้แอดย่างมาบ้านเพื่อนบ้านนะคะเด้อ มาจับฉลากค่ะ เบิ่งนะคะว่าแอดจะจับตัวใด ไปดูกันเลย <laughs> สวัสดีจ้าพ่อ
เออดี ฝันดีว่ามื้อเนี่ย
ฮะ
ฝันดีว่ามื้อเนี่ย
ฝัน แต่จำบ่ได้ <laughs> จ้า โอ้ มะละกอ มะละกอ มะละกอหลายลูกเลย เดินมาบ้านเพื่อนบ้านนะคะ แม่ดวงทอง สวัสดีจ้าแม่สวัสดีจ้า
จ้า จ้า
มื้อนี้เข้าคลิปให้หนูเด้อนี่ <laughs> แม่เราขายลอตเตอรี่นะคะ แม่ขายอยู่ไสก็ค่ะ
จ้าอยู่โฮ
บัดทา FC หนูอยู่อันแถวที่แม่ไปขาย ถ้าเพิ่นอุดหนุน
อืม
อยู่อำเภอคงเนาะแม่เนาะ
อยู่
อำเภอใดก็
อำเภอบ้านเหลี่ยม
มัน เอ้า แม่ไปบ้านเลื่อมแล้วเตะ
อืม
โอ้ บ่ไปฮอดคงแล้วเตะ
บ่
ติดกันหลายมันคงใกล้กัน
คงกับบ้านเลื่อมอะบ่ไกลกันบ่พ่อ
เออใกล้ๆกัน20
อืม
20 กว่าโล
20กิโล30โล
อ๋อ แบบแม่วิ่งไปไปมาๆเอาซั่นติ หรือแม่นอนอยู่ใด
บ่ นอนอยู่อัน
เปลี่ยนมาเซา อุ้ย
เออเช่าอยู่นี่ล่ะอยู่บ้านเหลี่ยมนี่
ล้ม โอ้ เปลี่ยนมาเซาอยู่บ้านเหลื่อมแล้ว โอ้ เอ้า ข้างชัยภูมิเฮาล่ะ <laughs> บ้านเหลื่อมกะหลานชายหนูก็อยู่อั่นบ้านนั่นโศกหว่าเนาะ
บ้านสวัสดิ์
ก็ไปบ้านเหลื่อมก็บ่ไกลนะพ่อ
มันส่งว่า
บ้านสวัสดิ์
เออ จ้า
โอ้
เพราะว่าหนู
อืม
แล่นไปบ้านหลานชายตอนเขาบวชน่ะ หนูก็แล่นไปบ้านเหลื่อม
อืม
บ้านสวัสดิ์อยู่นี่มันอยู่
จ้า มันก็ก่อนที่ไปบ้านเหลื่อมน่ะ
เดี๋ยวสิออกว่าบ้านค่ายเนี่ย
จ้า ก็นั่นแหละก็อยู่แถวนี้กัน
ซี่มา
<laughs> มื้อนี้จะมาจับลอตเตอรี่ซอยแม่แล้วนะคะ
บ้าน
อันพอดีแม่ฝันแม่นเนาะ ตั้งชื่อฉายาให้แล้วแม่ฝันแม่น
อืม
<laughs> แล้วฝันดีหลายเมื่อวานนี่ แล้วอันวันที่ 2ตอน เอ้ยบ่แม่นวันที่ 3ตอนดึกบ่ ตอนกลางคืนหรือหยังซี้ล่ะ แล้วฝันว่าเขาจะมาหาไม้ไผ่
อืม
บัดทีนี้เราก็เลยซี้บอกเขาว่า อันพู้นเด้ปู่ปลูกไว้กอไผ่สามกอพู้นว่าซั้น
อืม
มันออก39ลาวสตาร์
อื
<laughs> ตอนกลางเว็นของวันที่
ม
5 <laughs> แล้วฝันรายวันแล้วเราสิได้หวยรายวันน่ะ
เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดสิถูกเลขจักเที่ยวแต่งวดที่ออกปัดบ่ซื้องวด60กับ61นี่บ่ซื้อ
อ้าว ติบ่ได้เลยแม่ มีไผได้แผงแม่
ลูกค้า
มันต้องมีคนได้แผงแม่ล่ะ
ได้
ลูกค้า
สามคนเออสองคน
จ้า
ลูกค้าเขามาขึ้นเงิน
อืมเขาซื้อแล้วเขาก็มากินเงิน
แล้วแม่เราฝันน่ะ เนี่ยเราฝันสดๆร้อนๆสัมภาษณ์แล้วหนูลงคลิปแล้วหนูก็มาน่ะ ตอนแม่โทรไปน่ะ
อืม
ฝันว่าไหนเนี่ย
เราฝันตอนที่แจ้งตี 4 ตี 5แล้วว่าซั่นแล้วว่าลางเทื่อผู้เฒ่าเนาะเพิ่งนึกได้
อืม กันฝันตอนนี้สิมันมักออก
จ้ะเพิ่งนึกได้
อืม
ย่ามาพี่ว่าซั่นอีหยังล่ะแม่มาสิบอกเลขมาอัดคลิปว่าซั่น
อืม
<laughs> นึกได้
อืม
<laughs> เอ้าบัดมื้อเช้านี่บ่เห็นว่าจั่งใดซั่นดอก อันตัวใดเลยว่าจั่งซี้ ก็ไปอัดคลิปเก็บตั้งกล้องบ่ทันเนาะบัดทีนี้เราก็เลยว่า
อืม
แม่ฝันว่า อันเห็นผู้ชายคนหนุ่มขี่ควายว่าซั่น
อืม
เขาอันมีควายใหญ่ตัวหนึ่งควายน้อยตัวหนึ่งว่าซั่น แล้วมันก็ไปเลือกขี่อันควายน้อยว่าซั่น
อืม
แม่เลยฮ้องบอกมันว่าซั่นมันได้หลังหักเด้ว่าซั่น
อืม
ไปขี่หยังควายน้อยว่าซั่นว่า พอมันนั่งขี่ได้แล้วมันก็เอาขาแบบเฮ็ดจั่งซี้แหม
อืม
เฮ็ดกระดิกปึ๊บปึ๊บแบบคล้ายๆเรานั่งม้าน่ะเนาะแล้วก็แบบขย่ม
อืม
นั่นล่ะเฮ็ดขาจั่งซี้ว่าซั่นแล้วว่า แล้วบัดทีนี้อั่นเลาก็มีตัวหนึ่งว่าซั่น
อืม
แม่เลามีตัวหนึ่งเลาก็เลยไล่นำก้นเขา ไล่นำก้นอั่นผู้ชายคนนั้น
อืม
แล้วอีตีจั่งใดเอ้าบัดนี้ซั้น นั่นก็ว่าผู้ชายขี่ควายน้อยก็เป็น541บ่ซั้นดอก
อืมวนอยู่นี่ล่ะติ
แต่ว่าเขามีสองตัวก็สิบ่41 42เลยว่าจั่งซี้เนาะพ่อเนาะ จ้าเนาะพ่อเนาะพ่อว่าคือหนูบ่ แต่ว่าแม่เลาน่ะ เลาชื่อจันแม่นบ่ แล้วเลามีตัวหนึ่งก็จะเป็น9474ก็ได้นำเดะหนูว่าน่ะเพราะว่าเลาเป็นผู้เฒ่าซั้นดอก
อืม อืม
หนูก็จะนี่แหล้ว นี่มีนี่541อะ FC เอ้ยได้แล้ว เอาใบเดียวก่อนเพราะว่าใบนี้มันงาม
อืม
เจ้าได้ไหม เดี๋ยวแป๊บนึง อึ๊บ มือขวาดอกมันจั่งถนัดมือซ้ายบ่ถนัด ป๊าด ขาดไหมคือจั่งเสียงควักๆ <laughs> ได้บ่แม่มันเป็นสิบ่เป็นหยังเนาะ
ได้
จ้ะนี่541 FC งามๆมีบ่641อะ541 646 451ก็เอานะ ตกกลับก็เอา นะคะมักนะคะ เลขตัวนี้ มาเบิ่งนำกันค่ะ FC คาตะเว้าฟัน
อืมเลขงามอยู่
<laughs> แล้วก็นี่45มันออกไปแล้ว45ก็เป็นได้นะ
เป็นไปทุกตัว
345เอาเลขเลี้ยงเนาะ
แม่น ออกได้สุดตัว ออกกลับอยู่หม้องเก่าอยู่แต่ว่าบักหลายเที่ย
อ้าว 44ก็จะเอา นะคะควายสองตัว
อืม
42นำ ถ้ามันนับของแม่ฝันแม่นมันก็จะเป็นสามตัวแต่ว่าเราน่ะไล่ควายเรานำก้นเขาว่าซั่น
อืม
ย้านเป็น94ว่าเดะ ย้านเป็น94ว่าเดะเลานะ เลาผู้เฒ่าแหม
แค่สีก็มี
จ้ะเลาผู้เฒ่าแหมน่ะ นี่ได้94พอดีเลย FC 94 49น่ะเนาะ นี่ 74ก็มีนะ74ก็มีนะ
มันจะกัน 274
จ้ะเดี๋ยวนะ โอ้มันมี017ทำไมไม่มี018
มันเป็น218
จ้ะ ตัวไหนอีกเอ่ยนี่ไง47 47นะคะ
มันดีคือของมาถึงแล้ว
<laughs> เดี๋ยวก็ได้เพราะ
ว่าแล้ว
รอคิวแล้วก่อน
คือมือ เป็นของเขาหรอก
ลอตเตอรี่งวดที่แล้วหนูก็บ่ได้ ซื้อตอนนั้นที่ซ้ำนะ บ่ได้ อัน ได้แต่เอกชนนั่นล่ะ
อืม
อืม
นี่เด้อได้ซุงวดอยู่
<laughs> ได้แต่เอกชน
มันไปเสี่ยงไปสุยางกันแล้วแต่มัน
จ้ะเพราะว่ามันลืมแม่งวดที่แล้วน่ะแม่เว้าสู่ฟังหนูได้เลขนิมิตฝันหนูแหม
อืม
190
อืม
แล้วเลข9นั่นน่ะมันถ้ามันตีลังกาลงเป็น160ก็ทั้งบนทั้งล่างเลยเดะนั่น
อืม
แล้วหนูไปซื้อแต่3ตัวหน้า
โอ้
กับ3ตัวท้าย190แต่ว่าไปได้เอกชนยังว่าล่ะหมายถึงลอตเตอรี่บ่ได้นะ
อืม
นั่นล่ะเลขนิมิตฝันน่ะหนูมักได้ ลางเทื่อมาแต่มันจะชอบมา3ตัวท้าย
อืม
ถ้า FC เพิ่น
218 281
อันนี้นำก็สิได้ ตัวไหนอีกคะ FC 49ได้ยัง49ยังบ่ได้เนาะ
128
นี่แหละค่ะ FC ที่แอดจับ49 49เพราะว่าขี่ควายผู้เฒ่า แม่แล้วก็ที่เป็น4994แม่ฝันแม่นนะ
แล้วก็ฝันได้เลขอยู่นั่นเนาะ
จ้ะแต่ว่าย้านมารายวันของเราอีกอะเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ไปรายวัน
อืม
3993น่ะกอไผ่สับกอแล้วน่ะ <laughs> วานที่ไปลาวมันบ่ไป
อืม บัดนี้ได้บ่
แต่บ่แน่อาจจะไปไทยอีกก็ได้ แล้ว
เอาอันพ่อใหญ่จ้อยเลาว่าอั่นเลาฝันเห็นลูกสาวอยู่เรือนน่ะ ว่าเกิดพ.ศ.
ติ
เท่าใดซั่นว่าก็เลยบอกว่า30
อันงวดน่ะ
อืมแล้วว่าไอ้นางจอมน่ะไปเอิ้นบอกว่า 96เอ้ย39 36 39 36ว่าซั่นว่า
39 36อ้าวมันเป็น4โตแหมมันจะบ่เป็นลาวบ่
บ่เลาว่าไปบอกที่แรกน่ะ39บอกที่สอง 36 39 36คือแจ้ซั่นว่า
อ๋อ ในฝันน่ะ
เออบัดนี้อั่นเราเลยถามว่าอายุเท่าใดอายุ30อั่นพ.ศ. 30
อายุเท่าใดบัดนี้แม่
ก็สิ39ตั่ว
นั่น
อืม 39 ปีเออ
ก็ตรงกับอันกอไผ่ไอ้กอไผ่แม่หนู3กอ 39
ก็เลยว่าอั่นนั่นก็ กลับหัวกลับหางเอา36 39 คือว่าอั่นตั่วหั้นดอก
เอ้า 39ก็เอาซั่นเอ้า
อืม
39นะ
ว่า39ว่าซั่นเลาบอกน่ะแต่ว่าอายุอั่น
จ้ะเพราะว่ามันตรงกับ
อืม
ฝันแม่หนูไหม39 93ล่ะ
93มันต้องอยู่ตรงนี้
เอ้าบ่มี
อืม93บ่มี
ฮะ หนูก็บ่ได้เอาเดะล่ะ
นี่ก็บ่มีเด้อ93นี่93ตัวนี้มี
มี2ใบอ่ะ93 94ก็อยู่นำกันนี่
อืม
93 94เดี๋ยวนะอะไรนะโอเค44ล่ะ44หนูได้ยัง
ได้แล้วแต่ว่าได้ใบเดียว
อ้าวอันนี้2ตัวเอ้ย2ชุด2ใบนะคะ FC เมื่อกี้ว่าอะไรนะเมื่อกี้นี่หนูได้39อยู่นี่เนาะ
แม่น
39 93ว้ายไปแล้วมันว่าใบที่ออกอะ
อืม <chuckles>
<laughs> ลมพัดไป
อืม
แล้วก็เลข6เลข6กับเลขเลข6กับเลข9มันตัวเดียวกัน
อืม
44กับมาอยู่นี่นี่นะคะ244 FC โอเคชึบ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 9449 8118 8118อยู่ใส่ไหม
18
8118 1819
81 โอ้เลขงามว่ะยะ
อ่ะหนูเอา22นะ
772 218 81
ว่าจะมาดึงหน่อยๆใบหนึ่งได้นี่ลามเพราะปั่นไฟไม่ฟังละ
อืม
เขาบ่เปลี่ยน
<laughs> พอว่าเป็นมีแต่โตมัก
เลขไป อืม
นี่ FC เอ้ยคลิปนี้ยาวอยู่เด้อค่ะ
เอาบ่ล่ะ 18
คือยายสิถือเนี่ยยายสิซื้อจักใบนี่
นี่18 81
จ้ะ
ยายนี่ยายนี่ซื้อจักใบ
ซื้อใบเดียว
เนี่ย
อันนั้นของเพิ่นติ
ไอ้ผู้สิถือก็ถือบ่เขามาขึ้นเงิน
เอาซองดูพอเอาคือว่าบ่ขึ้นเงิน
บ่เขามาขึ้นเงิน
เขามาอั่น
อ๋อหมายถึงว่าฝากหมายถึงว่าฝากขึ้นเงินอัน
ขึ้นเงินให้แม่
บ่
นี้งวดที่แล้ว
บ่ เขาเอาเงินไปแล้วนะขึ้นเงินไปแล้ว
เขามาขายให้เราแล้ว
อ๋อแล้วแม่ไปขึ้นเอง
เออแม่ไป
เออ
อ๋อแม่ไปขึ้น
ขึ้นเอง
ผู้ใดถือก็รับซื้อไปจังซี่นะ
แทนเพิ่นอ๋อ 516นี่ก็สวย
อืม
มี519บ่บัดนี้แม่
519 019 091
219
ผู้สิถือ
219
จ้ะ
ซื้อใบเดียวก็ถือโอ้
เอาเพิ่นนั่นที่เพิ่นเฮ็ดลอตเตอรี่เหี่ยนั่นเด้เพิ่นเหี่ยก็เหี่ยใบมันออกแหม
อันนี้319
เปลี่ยนเป็นซั่น
614นี่ก็สวยเนาะ614นี่ก็สวย มันก็ตีได้หลายแบบ
อืม
514หนูเอาไปแล้วเด้อ541 14อ้อนี่มี614อ่ะ614ก็เอา614แล้วอะไรนะเมื่อกี้614อีกก็สิวางซั่นน่ะเขาขี่ควายน้อย
อืม
ย้านเป็น4114นำว่าเดะเนาะแม่ว่าบ่
แม่นเอาตี
มั นวนมันเวียนอยู่นี่น่ะ9190อ่ะเดี๋ยวนะหนูว่าอิหยังเกาะหนูว่า 81เออ
18 81 18
ใบเดียวบ่มี
มีบ่ 18
เป็น 71 84
มี82
โอ้ยไหนล่ะ18เมื่อกี้
18
17 18 216 เมื่อกี้นี้หนูได้อิหยัง16ไปหนูได้บ่
มีอะไร 68ยังไม่มีเลย
ได้แต่ 14เหรอ ไอ้ที่ว่าเบิ่งนำพ่อเมื่อกี้เนาะ
16 อ่ะ
โอ้บัดที่ว่า19ซั่นดอก19 19หนูบ่ทันได้แม่นบ่
อืม
แล้วก็ไอ้ที่ลืมไม่ได้นะคะ FC 1001 1001มีเท่าไหร่เอาให้หมดกับ19 18 19เพราะว่าอิหยังเพราะว่ามันออกวันครูไปวันนึงนี่
อืม
แล้วก็มันเหลือวันอะไรนะวันกองทัพไทยวันที่18แล้วก็เหลือวันเด็กวันที่10เนี่ย
อืม
อย่าลืมจ้านี่
ออกวันครูออกก่อนดีเนาะ
จ้ามันออกล่วงหน้า <laughs> ออกลัด
อืม
<laughs> แล้วก็เหลือ10กับ18น่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวค่อยเลี้ยงนะโอ้ยหลายพันแล้วนะคะเนี่ย FC
อืมอืม
จ้ะโอเคอันนี้1ใบแล้วก็ว่าจะเอาอะไรนะเมื่อกี้04 400มีบ่แม่
เดี๋ยวมี500
400ฮะ
มี500
มี500ไม่มี400มี500 อึ๊บ มี 500 เหรอ อ่ะ 500 ก็เอา 00 เนี่ย ไม่ออกนานแล้วนะ
แม่น
โอเค อ้าว แม่เลี้ยงให้หน่อยค่ะ คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะ FC 15 นาทีละ โอเค ตามนี้ละค่ะ FC เรื่องตัวเลขก่อน โอเค แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยาวแน่เนาะ คลิปธรรมชาติ <laughs>